สวัสดีครับ ผมชื่อเล่นอ้วนนะครับ ตอนนี้ก็อายุ หกสิบห้า ตอนนี้ผมเป็นเบาหวานมาตั้งแต่ ตั้งแต่อายุประมาณ ห้าสิบนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เป็นมาสิบกว่าปีต้องทานยา ยาพวกความดันไขมันเบาหวานนะครับ เพราะฉะนั้นตับ ตอนนี้สภาพตับไตแย่นะครับ ล่าสุดที่วัดเนี่ยค่าไตเนี่ย มันก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ผมก็เลยมาใช้อาหารเสริมตัวโอลิซ่าคิวเทนตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวอาชีตองโกนะครับ โอลิซ่าเนี่ยผมทานหมดไปแล้วสองกล่องครับ โดยครั้งแรกที่ทานเลยเนี่ยสองกล่องเนี่ย ผมจะทานวันละหกแคปซูล ก็คือมื้อหนึ่งสองแคปซูล เบื้องต้นตอนนี้นะ ก็รู้สึกร่างกายสบายดี แล้วก็ปกติความดันขึ้นเนี่ย เราจะเวียนศีรษะเนี่ย ตอนนี้อาการนี้ไม่มีเลยนะครับ แล้วก็เอ่อสังเกตตัวเองจากผิวพรรณที่เท้าอะไรเงี้ย มันปลายเท้าแถวปลายนิ้วเท้ามันจะมีคล้ำๆเนี่ย แต่ณเวลานี้ผิวมันค่อนข้างเสมอเหมือนจุดอื่นๆ เพราะฉะนั้นเอ่อก็มั่นใจว่ามันมันได้ผลในเบื้องต้นนี้นะครับ